5 วัน 5 อรรถรสเพื่อคนเมืองจันท์โดยพี่น้องชาวจันท์และวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ในรูปแบบการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ทางสวทจันทบุรี FM 90.25 MHz ขอเชิญร่วมฟังร่วมคิด ร่วมสร้างสรรค์ในรายการ เมืองจันท์ที่ฉันรัก I Love จันทบุรี เมืองจันท์ที่ฉันรัก I Love จันทบุรี 039 325 987
พระสถิตในดวงใจตราบนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ข้าพระพุทธเจ้า นายเอกพงษ์วงศ์จินเพชรผู้ดำเนินรายการเมืองจันท์ที่ฉันรักสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมเอกพงษ์วงศ์จินเพชรมารายงานตัวนะครับทำหน้าที่ นะฮะพูดคุยกับท่านผู้ฟังวันนี้มาคนเดียวครับ น้องเทมจันทร์เขาติดงานกฐิน ที่วัดใกล้บ้านนะฮะให้ผมมาทำหน้าที่ วันนี้ก็คงจะพูดคุยกับท่านผู้ฟังพอสมควร และก็เพื่อเป็นการถวายความอาลัย แด่พระบรมราชินีพันปีหลวงของเราที่เสด็จสวรรคตไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทุกคนก็คงติดตามข่าวทั่วไป ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยเป็นล้นพ้น เพราะว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ นะ พระองค์เกิดมาเพื่อทำหน้าที่ให้กับคนไทยทั้งประเทศคู่กับพ่อหลวง นะทั้งสองท่านทรงเหน็ดเหนื่อยตอนนี้ท่านได้พักกันแล้ว นะครับ ก็เป็นการน้อมระลึกถึง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ของทั้งสองพระองค์ท่าน วันนี้ผมจะให้น้องเขาเปิดเพลงเกี่ยวกับ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงล้วนๆเลยนะครับจะไม่มีเพลงไหนมาคั่นเลยวันนี้นะครับท่านฟังที่เคารพครับมาพูดกันนิดหนึ่งก่อนว่า ช่วงนี้ ถึงแม้จะ เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้ว แต่ก็ยังมีฟ้าหลังฝนฝนหลังฟ้ามาอีกเนี่ยนะครับ ทำให้ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลาง นะภาคใต้ก็มี ฝนตกชุกหนาแน่น ทำให้หลายแห่ง นะครับต้อง ขออภัยครับ <coughs> มีน้ำท่วมน้ำหลากหลายแห่งนะฮะหลายจังหวัดทีเดียวอันนั้นเรายังประมาทไม่ได้เรื่องของฝนฟ้าครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับก็มีรายงานบอกว่าทางภาคเหนือเนี่ยฝนจะตก 30% นะฮะ แล้วก็ภาคกลาง 60% แล้วก็ ภาคอีสาน 20% ภาคใต้ 70% ภาคตะวันออก 70% นะครับ หมายความว่าเราอยู่ภาคตะวันออกครับก็ฝนจะตก ประมาณ 70% ส่วนภาคใต้ 40% ครับนี่ก็เป็นรายงานอากาศนะครับการคาดคะเนฝนตกในวันที่ 4 พฤศจิกายน แต่ที่กรุงเทพก็ 60% นะครับ อ๋อไม่น้อยนะครับก็ได้คุยกับคนทางกรุงเทพบอกฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้นะฮะ ก็เป็นห่วงสุขภาพของท่านผู้สูงอายุและเด็กๆนะครับเพราะการเดินทางของพี่น้องเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาล นะวันนี้เป็นวันทอดกฐินอีกหลายวัดซึ่งเป็นวันสุดท้าย นะฮะพรุ่งนี้นะครับเป็นวันลอยกระทงแล้วนะครับอันก็วันนี้ก็หลายๆวัดก็ยังมีพี่น้องประชาชนไปร่วมบุญร่วมกุศลกันนะฮะเพราะว่าปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นวัดเล็กวัดใหญ่วัดน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ต้องมีการทอดกฐินนะฮะกันทั่วไป นะก็ พี่น้องเดินทางก็ขับรถขับราด้วยความระมัดระวังนะครับ จะไปไหนจะไปกับใครไปกี่คนก็แล้วแต่ อุบัติเหตุนั้นมันเกิดขึ้นได้เสมอทีเดียวนะฮะ ไม่ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ก็ตามทีรถเล็กรถใหญ่ ก็ เอื้ออาทรกับผู้ร่วมทางด้วยนะค่อยๆไปไม่ต้องรีบร้อน ในช่วงของ เทศกาล กฐินเนี่ย บางคนก็ไปแสวงบุญต่างจังหวัด นะไปรถทัวร์เป็นหลาย คันสองคันสามคันก็ไปเป็นคณะนะไปหลายจังหวัดกันไม่บ้านเราก็ไปกันต่างจังหวัดไปทางอีสานบ้างไปทางเหนือบ้างภาคกลางบ้างก็ไปก็หลายแห่งที่ทราบข่าวอยู่ขอเดินทาง ไปและกลับด้วยความปลอดภัยทุกคนนะครับก็ในช่วงนี้เป็นอย่างนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ วานฝนตกเมื่อคืนตกเช้านี้แห้งแดด แรงจ้านะครับก็ ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยกันด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีนะฮะ เอาข่าววันนี้มีฝากกันนิดนึงเนื่องในวัน คล้ายวันชนะศึก ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ สมาคมอนุรักษ์อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองบัวและชาวเสม็ดงาม ขอเชิญญาติมิตรและพี่น้องร่วมชาติ ร่วมงานวันชนะศึกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในวันครั้งที่ 34 ณ อู่ต่อเรือบ้าน เสม็ดงามนะครับอู่ต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินศาลดั้งเดิมและบ้านเสม็ดงามนะครับ เริ่มงานวันที่ 6 และ 7 พฤศจิกายนคือวันพรุ่งนี้ นะฮะ ก็มีกำหนดการดังนี้ครับ วันพฤหัสบดีนะครับที่ 6 พฤศจิกายน นะฮะในวันที่ 6 นะครับ เวลา 9:09 น.พิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ กรมพระเทพามาตย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและทหารกล้า หลังจากนั้นก็มีการแจกข้าวสารแก่ผู้สูงอายุ นะครับ ส่วนวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน นะครับเวลา 7 นาฬิกาพระสงฆ์เดินรับบิณฑบาต พร้อมถวายภัตตาหารเช้า เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาครับลงทะเบียนวางพานพุ่ม เวลา 9:30 น.พิธีวางพานพุ่มสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เวลา 10:39 น.พิธีลอยเรือสักการะดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและทหารกล้า เสร็จพิธี ก็ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมรับทานอาหารพร้อมกัน นะฮะ และก็ช่วงนี้นะครับผู้ใดที่จะเป็นเจ้าภาพโรงทานและบริจาคข้าวสารสิ่งของนะครับก็นำบริจาคได้นะครับที่ อู่ต่อเรือ พระเจ้าตากสิน ศาลเดิมนะครับ ศาลเดิมเข้าไปอยู่ทางซ้ายมือศาลแรกนั่นตรงนั้นแหละครับก็มีเจ้าหน้าที่มีนายกสมาคม มีเลขามีเหรัญญิกคอยรับบริจาคข้าวสารอยู่ตรงนั้น นะฮะก็เป็นข้าวสารนี้ก็จะนำไปแจกแก่ผู้สูงอายุ การจะบริจาค เป็นถุงเป็นกิโล2กิโล3กิโลอะไรก็แล้วแต่ท่านใส่ถุงไปได้เลยนะมีเจ้าที่คอยรับอยู่ตลอดเวลานะฮะนี่ก็เป็นข่าวงานบุญการกุศล ซึ่ง ชาวเสม็ดงามนะครับพร้อมท่านนายกสมาคมก็ ร่วมกับ ค่ายตากสิน นะครับ ร่วม อนุรักษ์ จัดงานอย่างนี้ขึ้นทุกปีปีนี้เป็นครั้งที่34แล้วก็ขอเชิญพี่น้องชาวจันทบุรีนะไปร่วมบุญกุศล เพราะว่าบ้านเสม็ดงามนั้นเป็นบ้านหมู่บ้านประวัติศาสตร์ครับรวมญาติกู้ชาติไทย นะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับก็ได้มาทำการรวบรวมเรือต่อเรือนะฮะพอได้เลิกงามยามดีก็กรีธาทัพ ไป ตีพม่าที่ค่ายโพสามต้นนะครับ ก็เป็นอันว่า วันสำคัญเวียนบรรจบครบมาครั้งหนึ่งนะฮะให้พี่น้องไปร่วมงานกันนะฮะตามกำลังศรัทธาที่จะไปร่วมบุญร่วมกุศลนะครับกับงานสมาคมอนุรักษ์อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามนะครับในวันที่6และ7พฤศจิกายน 2568 นี้ นะก็เลยเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 6 เป็นต้นไปพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณครับ ครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ฟัง ท่านฟังที่เคารพครับ เรื่องของ สุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องของการทานอาหารการพักผ่อนการออกกำลังกาย เป็นสิ่งสำคัญเป็นที่จำเป็นที่ทุกคนจะต้อง ดูแลสุขภาพตัวเองอย่าหวังพึ่งหมอ นะครับการหวังพึ่งหมอนั้น เป็นการคิดที่ผิด นะ ก็ควรจะพึ่งตัวเอง นะทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ นอนให้เป็นเวลาออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ที่มันจะมีมาสู่ร่างกายของเราถ้าร่างกายอ่อนแอเมื่อไหร่นะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ตามมานั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะฮะคนหนุ่มคนสาวก็ยังพอแต่คนที่สูงอายุต้องระวังให้มาก การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะฮะก็ฝากไว้ด้วยความรักด้วยความเคารพครับ
เมืองจันท์ที่ฉันรัก ช่วง เที่ยวเมืองจันทร์
ครับท่านผู้ฟังครับเที่ยวเมืองจันทร์วันนี้ นะก็เชิญเที่ยวงานลอยกระทงกันแล้วกันนะครับ นะฮะเริ่มแล้วครับงานเทศบาลเมืองจันทบุรีจัดขึ้นระหว่าง วันที่3ถึง5พฤศจิกายน ภายใต้บรรยากาศแห่งความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมเชิญสัมผัส บรรยากาศงดงามนะฮะบริเวณสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทุ่งนาเชยนะครับก็เริ่มแล้วนะครับฉะนั้นท่านที่ อยู่ตามชนบทอยู่ตามตำบลต่างๆต้องการที่เข้ามา เที่ยวมาพักผ่อนนะฮะก็งานลอยกระทงของเรียกชมกระทงยักษ์ นะเช้าที่ขับรถผ่านมาเห็นแล้วละดอกบัวสดสวยสวยงามมากเดี๋ยวว่าออกจากรายการแล้วจะไปถ่ายรูป สักหน่อยหนึ่งนะฮะอยู่ที่หน้าค่ายไอ้หน้า หอกระต่ายแล้วว่ากันเถอะนะฮะที่หน้าหอกระต่ายก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาเที่ยวมาชมกันนะครับ และก็ส่วนงาน ลอยกระทงปีนี้นะครับก็จัดกันแบบประหยัดประหยัดนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงของ งานสำคัญของพระแม่ ของคนไทย นะครับก็ไม่อยากให้เอิกเกริกมากมายหลายหลายหลากมากมายนักนะฮะก็ขอเพียงว่า ไปทำบุญ ไปปิดทองไปทอดผ้าป่าไปถวายพระไตร งานลอยกระทงปีนี้ของจังหวัดจันทบุรีนะครับเอาบอกกันเลยว่า เที่ยวลอยกระทงที่ไหนดีเลือกเอา ในเมือง นะครับที่วัดจันทรารามก็จัดมาหลายปีแล้ว นะครับเป็นร้อยปีแล้วล่ะนะฮะ วัดจันทรารามนะครับเทศบาลเมือง วัดอ่างหิน ที่วัดอ่างหินแล้วก็ชายหาดแหลมสิงห์ ที่แหลมสิงห์ก็ชายหาดแหลมสิงห์ ที่อำเภอท่าใหม่ชายหาดแขมหนู ชายหาดแหลมเสด็จ นะฮะ ที่ในอำเภอเมืองก็คือที่วัดสบาบ ที่ทราบมานะครับ อันนั้นท่านจะไปไหนจะไปวัดไหนไปลอยกระทงตรงไหนจะพาครอบครัวพาลูกพาหลานไป นะฮะจะใช้รถหรือใช้ไปทางเรือก็แล้วแต่ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีนะครับ นอกจากนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่ฟังรายการนี้อยู่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ นะฮะ เมืองจันทบุรีนั้นมีที่เที่ยวมากมายมีทุกอำเภอเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองจะเป็นอำเภอ สอยดาวอำเภอคิชกูฏ นะฮะ อำเภอสอยดาวก็มีน้ำตกสอยดาว นะฮะ แล้วก็ที่ อำเภอโป่งร้อนก็วัดเขาชวัง นะฮะ อำเภอมะขาม นะฮะ ก็มีที่ คิชกูฏครับที่คิชกูฏ พระมะขามก็มีผาหินกูบนะฮะ ที่เขาคิชกูฏมีรอยพุทธบาทพระรอยพระพุทธบาทเขาคิชกูฏ นะฮะ แล้วก็ เขา15ชั้น นะฮะ ของแก่งหางแมว น้ำตกกระทิงของเขาคิชกูฏนะครับ หาดคุ้งวิมานของนายอาม จุดชม เขา ลานหินโค้ง ของนายอาม จุดชมวิวเนินนางพญาของนายอาม อ่าวคุ้งกระเบนของอำเภอท่าใหม่ หาดเจ้าหลาวของอำเภอท่าใหม่ วัดปากน้ำแขมหนู ของอำเภอท่าใหม่ ศูนย์การหัตถกรรมพื้นบ้านการทอเสือ ของอำเภอเมือง ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ของอำเภอเมือง อาสนวิหารพระนางมาริอาปริสนธินิรมนอำเภอเมือง อำเภอขลุงก็มีหมู่บ้านไร้แผ่นดิน นะครับ แล้วก็ อีกแห่งหนึ่งคือน้ำตกพลิ้วเนี่ยก็เป็นช่วงติดต่อของอำเภอเมืองกับอำเภอขลุง นะมันเชื่อมติดต่อกันตรงนั้นนะฮะทางอำเภอขลุงและอำเภอเมืองด้วยคือทางไปทางจันทบุรีก็จะถึง เข้าทางเข้าเช่นเดียวกัน นะครับนี่คือแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี ที่เรียนให้ทราบนะครับ อยากจะไปไหน ท่านมาแล้วท่านติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่สวทจันทบุรีก็ได้ หรือจะไปที่ เทศบาลเมืองจันทบุรีที่ศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยว ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำแจกเอกสารให้ว่าตรงไหนที่ท่านควรจะไปเดินทางอย่างไรระยะทางเท่าไหร่ก็มีบอกไว้หมดเลย หรือจะมาที่สวทนี่ก็ได้นะครับสอบถามที่039 325 987เป็นเบอร์ของสถานีนะที่ผมนั่งคุยท่านฟังอยู่นี้แหละเป็นเบอร์ที่จะแจ้งให้ทราบว่าท่านควรจะไปติดต่ออะไรตรงไหนตรงไหนมาเนื้อมาเที่ยวจันทบุรีเนี่ยนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับด้วยความขอบคุณครับที่ติดตามรับฟังรายการเมืองจันทร์สลัก ก็จะมีกัน สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับเนี่ยช่วงของแต่ละเดือนเนี่ย นะก็จะมีช่วง ทุกวันจันทร์วันอังคารวันพุธก็จะสับเปลี่ยนกันไป วันละ2คนนะฮะ ก็ติดตามกันในทุกวันนั่นแหละนะฮะก็บอกไว้ตรงนี้
เมืองจันท์ที่ฉันรักช่วงอปมชคุยข่าว
ครับท่านได้ฟังบทเพลง ซึ้งๆที่มีความหมายแด่พระแม่ของเราผ่านไปแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการครับประเด็นประชาสัมพันธ์ผลงาน 20 กระทรวง ของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับเปิด ร้านค้าประเภทกิจการอาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งพลัสนั้นสามารถผูกพันกับ ประชาชนนะฮะ แล้วก็กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์จัดมหกรรมลดราคาสินค้าครั้งใหญ่รวมทั้งพลังห้าง ท้องถิ่นลดสินค้าครั้งยิ่งใหญ่ช่วยกันนะครับก็เป็นสิ่งที่หลายท่านได้เข้าสู่โครงการนี้ แต่จะเริ่มตั้งแต่วันที่3พฤศจิกายนในโครงการคนละครึ่งนะครับ เปิดร้านค้าประเภท กิจการอาหารเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการ และผูกกับ แพลตฟอร์ม Food Delivery นะครับ โดยสามารถลงทะเบียนได้ก็ลงกันมาเรียบร้อยแล้วก็ใช้กันไปนะครับ17พฤศจิกาเริ่มใช้สิทธิ์กันมานะก็ ผ่าน โครงการนี้มาได้หลายวันแล้วนะครับทุกร้านค้าบอกพี่น้องประชาชนบอกว่า พออกพอใจ นะฮะพออกพอใจมากนะที่โครงการนี้ ทำให้เงินแพร่สะพัดวันวันหนึ่งนะครับทั่วประเทศ เยอะมากทีเดียว นะฮะ ซึ่ง วันที่3พฤศจิกาโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับ ร้านค้าทั้งร้านอาหารร้านเครื่องดื่มร้านอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ท่านไปใช้กัน นะฮะแล้วก็ใช้ ที่เขาประกาศมาแล้วก็คงจะจำได้ว่าอะไรบ้างที่ท่านสามารถจะใช้เงินตัวนี้ นะฮะ ซึ่ง วันที่7พฤศจิกายนเริ่มใช้สิทธิ์โครงการสำหรับร้านค้าที่ทำการสมัครนะฮะ ตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ประชาชนสามารถสั่งซื้ออาหารเครื่องดื่ม นะฮะ ผ่าน ได้แต่7พฤศจิกายนนะครับถึงที่30ธันวาคม68เวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา วันที่31ธันวาคม2568สิ้นสุดโครงการร้านค้าสามารถรับออเดอร์ของโครงการได้ถึงวันที่31ธันวาคม68นะครับ รายละเอียดร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ นะครับคนละครึ่งพลัสประเภทกิจการอาหารร้านอาหารและเครื่องดื่ม ร้านค้าสมัครเข้าร่วมโครงการ Food Delivery หรือผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินโดยสามารถเลือกผูกพัน นะฮะผูกกับ แพลตฟอร์มนะที่ใช้อยู่ เลือกได้แค่1แพลตฟอร์มเท่านั้น ร้านค้า ผูก แพลตฟอร์มสำเร็จจะทราบผลการสมัครในวันถัดไป ร้านค้าต้องยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัส และโครงการ Food Delivery นะครับเนี่ยก็เป็นการแถลงข่าวออกมานะครับ ร้านค้านะครับ ถึงโครงการวันที่ 7 พฤศจิกายนถึง 31 ธันวาคม นอกจากนี้นายพูนพงษ์นายาภากรนะครับอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์ ได้เดินหน้าลดค่าครองชีพให้กับประชาชนโดยจัดมหกรรมลดราคาสินค้า ครั้งยิ่งใหญ่ รวมทั้งพลังห้าง ท้องถิ่นลดครั้งยิ่งใหญ่นะครับไทยช่วยไทย ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายนลดราคาสูงสุดต่ำกว่า 60% ทั่วประเทศ โดยมีผู้ประกอบการ ห้างค้าส่ง ค้าปลีกท้องถิ่นกว่า 101 รายการราย 800 สาขาทั่วประเทศ ขอเชิญประชาชนเลือกซื้อสินค้าคุณภาพในราคาถูกเพื่อลดค่าครองชีพในครัวเรือนได้ที่ห้างค้าส่งสินค้า ปลีกที่ร่วมโครงการใกล้บ้านของท่านโดยสามารถใช้สิทธิร่วมนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่กำลังดำเนินการในช่วงเวลาดังกล่าวคือ 1. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2. เพื่อรับสิทธิโครงการคนละครึ่งพลัส สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ส่วนส่งเสริมธุรกิจการค้า ส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจกรมพัฒนาธุรกิจการค้าสายด่วน 1570 หรือโทรศัพท์ 02547 596 5986 นะฮะ แนวทางสื่อสารนำเสนอโครงการคนละครึ่งพลัส เปิดร้านค้าอาหารเครื่องดื่ม ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ แพลตฟอร์มนะครับ วันที่ 3 พฤศจิกายน ประชาชนสามารถสั่งซื้อนะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนถึง 31 ธันวาคม 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 2 นำเสนอกระทรวงพาณิชย์จัดมหกรรมลดราคาสินค้า นะครับร่วมพลังห้างท้องถิ่นลดยิ่งใหญ่ไทยช่วยไทย ตั้งแต่บัดนี้ถึงที่ 15 พฤศจิกายน ลดราคาสูงสุด 60% ทั่วประเทศ ครับนี่เป็นข่าวที่ทางรัฐบาลได้เสนอโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อพี่น้องประชาชนและขอความร่วมมือจากห้างต่างๆร้านค้าต่างๆเข้าร่วมโครงการกันนะครับ นี่ก็คือเป็น ข่าวของทางกรมประชาสัมพันธ์ได้ฝากมาสู่ท่านผู้ฟังนะครับ เรียนท่านผู้ฟังนิดนึงครับท่านจะติดตามรับฟังรายการ นี้ได้นะครับในวันที่ วันพุธที่ 5 นะครับ วันพุธที่ 5 พฤศจิกายน คุณประจักษ์ คุณปุรพร วันที่ 11 คุณปัญญา คุณนงรัก วันที่ 12 คุณธนกร ดาวลอย วันที่ 18 ธนกร อลิสา วันที่ 19 เอกพงษ์ เทียมจันทร์ วันที่ 25 ประจักษ์ ปุรพร วันที่ 26 ปัญญากับคุณติ๋มนะครับ นี่ก็เป็นรายการเมืองจันท์ที่ฉันรัก ซึ่งทางประชาสัมพันธ์จังหวัดได้จัดให้ผู้ดำเนินรายการทั้งหมด 10 ท่านนี้ พบกับท่านผู้ฟังตามที่เรียนให้ทราบนี้นะครับ ท่านฟังที่เคารพครับ ก็คงจะไม่รบกวนเวลาท่านผู้ฟัง ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเพลงกันนะครับ ผมเอกพงษ์ เพชร นำรายการนี้จากไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน ลอยกระทงให้มีความสุข ทำบุญกุศลให้สร้างบุญสร้างกุศลให้อย่างเต็มเปี่ยม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ